สวัสดีค่ะ ราศีเมษ ลัคนาเมษ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมไปจนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน คลิปนี้จะมาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณนะคะ สำหรับท่านใดที่ไม่ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ช่อง channel นี้นะคะ จะแบ่งวันที่ตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตก ซึ่งจะไม่เหมือนกับของไทยค่ะ แต่ว่าคุณสามารถดูได้ทั้งแบบราศีแล้วก็ลัคนาราศีได้เลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะราศีเมษขอพลังงานหลักของคุณหนึ่งใบค่ะ พลังงานหลักของราศีเมษนะคะ เป็นพลังงานหลักที่ดีมากค่ะ Judgment นะคะ Judgment ใครที่รอคอยข่าวข่าวข่าวสาร การตัดสินหรือว่าการประกาศผลอะไรเนี่ยค่ะ คุณกำลังได้รับสิ่งนั้นอยู่นะคะ ทั้งบุญและกรรมด้วย บางท่านนะคะ เป็นการตัดสินชะตากรรมนะคะ ต้องเรียกได้ว่าเป็นการให้โอกาสในการเริ่มต้นใหม่ ซึ่งไม่ว่าจะบุญหรือกรรมไม่มามองว่า มันเป็นโอกาสใหม่ที่ดีอะค่ะ ที่เราจะได้รู้ว่าเราควรจะไปในทิศทางไหนนั่นเองนะคะ เป็นข่าวดีค่ะ ในการเริ่มต้นเช้าวันใหม่ของคุณ อดีตเก่าๆหวนกลับมา หรือไม่เราอาจจะตัดสินกับอดีตเก่าๆแล้วมีการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ ด้วยการจบบางอย่าง หรือว่าการกลับมาแล้วก็แก้ไขทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าเหนื่อยนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกว่า มีปัญหามากมายไปหมดเลยเกิดขึ้นนะคะ The Tower มาพร้อมกับ Devil ปัญหาบางอย่างที่ เหมือนจัดการไม่ได้หรือตัดกันไม่ขาดอย่างเงี้ยค่ะ เกิดความลังเลสับสนมากมายไปหมดเลยนะคะ บางท่านนะคะ อุปสรรคปัญหาอาจจะเป็นรักทางไกลหรือว่าความแตกต่างที่แตกต่างกันมากๆนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนเก่าหวนกลับมาแบบนี้ได้ด้วยค่ะ หรือไม่ก็ ความสัมพันธ์ที่เพื่อนที่มากกว่าเพื่อนนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณรู้ใจของตัวเอง เป็นการกลับมาให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองอะค่ะ การทำตามหัวใจของตัวเองอะนะคะ คุณกำลังได้รับข่าวดีทั้งการที่เราอยากจะไปเริ่มต้นใหม่แก้ไขในสิ่งเก่าๆ หรือการที่ตัดสินใจจากสิ่งเก่าๆ เพื่อ move on ไปข้างหน้า หรือไม่ก็สิ่งเก่าๆที่มันหยุดนิ่งไปแล้วมีการพัฒนาต่อเติมหรือการ การขยับมาทำอย่างเงี้ยค่ะ จากสิ่งเก่าๆต่อเติม ไม่ว่าจะงานหรือคนรักก็ตาม หรือไม่ก็คนเก่าหวนกลับมานั่นเองอะค่ะ แล้วก็มีการให้โอกาสกันใหม่ ซึ่งแม่หมอรู้สึกว่าทั้งไพ่ของ โชคชะตาและก็พรหมลิขิตเนี่ยค่ะ มันเป็นข่าวดีล้วนๆเลยสำหรับราศีเมษในช่วงนี้นะคะ ทีนี้มาดูคนรักของราศีเมษบ้างค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับราศีเมษคะขอพลังงานหลักหนึ่งใบนะคะ ไพ่พระสังฆราชนะคะ ไพ่ของนักบวชนั่นเองนะคะ คนที่ไม่ยอมทำผิดหรือว่าเป็นนักศีลก็ได้นะคะ คนที่ถือศีลอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็เขาอาจจะเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้สอนไหมนะคะ หรือไม่ก็ เป็นคนที่เอ่อเย็นชา แต่ก็ให้อภัยง่ายนะคะ รักใครก็รักจริงเช่นเดียวกันค่ะ เขารักคุณนะคะ ที่สำคัญ ผูกพัน และก็ต้องการเริ่มต้นใหม่กลับมาคืนดีครั้งนี้ค่ะ รับรองว่ามั่นคงแน่นอนนะคะ ตัดกันไม่ขาดนะคะ อะไรที่จบไปแล้วพังไปแล้ว ตอนนี้เขากลับมาคิดทบทวน แล้วก็รู้ใจของตัวเองอะค่ะ คุณคือคนที่เขารักนะคะ และเขาจะซื่อสัตย์กับคุณนะคะ จะซื่อสัตย์แล้วก็ไม่ทำผิดด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณทำผิดต่อเขา เขาพร้อมที่จะให้อภัยคุณเสมอค่ะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ มาดูเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกันบ้างค่ะ ปักหลังของเดือนมิถุนายนนะคะ จะเป็นยังไงบ้างคะ ความสัมพันธ์ของราศีเมษกับคนรักค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเรียกร้องอะไรอีกแล้วอะ เพราะเราจะทำตาม ความถูกต้องอะค่ะ ความยุติธรรม แล้วก็อยู่กับความจริง ให้อดีตเป็นบทเรียนนั่นเองนะคะ การรู้ใจของตัวเอง การกลับมาสานต่อความสัมพันธ์นะคะ การให้โอกาสแล้วก็เริ่มต้นเช้าวันใหม่ บางท่านมีโอกาส คือถ้าใครแต่งงานแล้วก็มีโอกาสที่เราจะตั้งครรภ์หรือว่าแพลนเรื่องของมีบุตรหรือว่าอนาคตมากขึ้นนะคะ มีความมั่น มั่นคงมากขึ้น หรือบางท่านอาจจะตัดสินใจที่ คือเริ่มต้นเช้าวันใหม่อะนะคะ ที่สดใสแล้วก็ มีความยุติธรรมด้วยอะค่ะ การตัดสินไม่ว่าเราจะเริ่มต้นใหม่กับคนเก่า หรือว่าการตัดสินความสัมพันธ์ที่เรา ไปเริ่มต้นใหม่ก็ตามทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ การรู้ใจของตัวเองแล้วก็การกลับมาเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ ให้โอกาสอดีตเก่าๆอะค่ะ และการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม การเห็นอกเห็นใจแล้วก็การเข้าใจนั่นเองนะคะ ขอข้อความจากคนรักของราศีเมษเลยค่ะ เขารักคุณค่ะ ถึงแม้ว่าจะเครียดในบางครั้งที่เราอาจจะไม่มีเวลาให้กัน หรืออาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะคะ ตอนนี้เขารู้ใจของตัวเองแล้วค่ะ รู้ทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วเขากำลังจะจัดการ จัดการที่จะ เปลี่ยนแปลงแก้ไขความสัมพันธ์ให้มันดีกว่าเดิมอะค่ะ เขาไม่สามารถปล่อยมือจากคนที่เขารักได้ เพราะนี่คือบ้าน คือครอบครัว คือทุกอย่างของเขานั่นเอง ราศีเมษล่ะคะ มีอะไรจะบอกคนรักคะ คุณอาจจะกังวลใจกับเรื่องราวเก่าๆ ความห่างไกล ความกังวลใจ ความลังเลสับสน แต่สุดท้ายค่ะ คุณก็ให้โอกาสเขาอยู่ดีนะคะ ในการเริ่มต้นใหม่ ไปแบบช้าๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะมีการปลดบล็อกแล้วก็คุยกันนะคะ เป็นเรื่องราวเก่าๆที่หวนกลับมาสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะต้องทบทวนนะคะ ว่าจะเริ่มต้นใหม่ เป็นเพื่อนที่รู้ใจ หรือว่าเป็นคนรักที่รู้ใจประมาณนี้นะคะ ราศีเมษน่าจะมีตัวเลือกหรือไม่ก็อาจจะเป็นความลังเลใจของเราที่ไม่มั่นใจก็ได้ สุดท้ายแล้วโอกาสมาอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ ไพ่ของชะตากรรม ดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้ สวรรค์ยังไม่ได้ต้องการให้เราเลิกลากัน เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เป็นการกลับมาเคลียร์ความสัมพันธ์ว่าเราจะให้โอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าพอแค่นี้นั่นเอง แต่สุดท้ายแล้วไพ่ของชะตากรรมก็คือครึ่งหนึ่งคือโชคชะตาอีกครึ่งหนึ่งคือมนุษย์นะคะ ถ้าใช่ก็ใช่ ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เลยแบบนี้นะคะ ก็ เพื่อให้เราได้เจอคนที่ใช่และคู่ควรกับเรานั่นเอง หรือว่าหาทางออกที่มันดีสำหรับความสัมพันธ์นะคะ แม่หมอมองว่า Judgment มาพร้อมกับโชคชะตาและพรหมลิขิตหรือว่า เวลาต่างๆเนี่ยค่ะ ดีสำหรับความสัมพันธ์และก็โอกาสใหม่ๆนะคะ ในการเริ่มต้นใหม่ค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีเมษหน่อยนะคะ Take action เริ่มต้นใหม่นะคะ ทำชีวิตให้มีความสุขมากกว่าเดิมอะค่ะ ไม่ว่าจะหน้าที่การงานด้วยนะคะ เป็นข่าวดีเรื่องราวดีๆ แล้วก็ คุณจะได้รับประสบการณ์ดีๆค่ะ โอกาสดีๆด้วย ผู้ใหญ่อาจจะให้โอกาสเรา หรือว่าเราเริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ พร้อมที่จะตัดสินใจแล้วก็เผชิญหน้าด้วยตัวเอง สุดท้ายแล้วทำสิ่งที่ใช่ด้วยเหตุผลที่ถูกต้องด้วยนะคะ เลือกทางเดินที่ดีค่ะ มีปัญหาก็จัดการให้ตรงจุดนะคะ เปลี่ยนแปลงแล้วก็ มีความสุขแล้วก็ต้องดีกว่าเดิมด้วย เป็นกำลังใจให้กับราศีเมษด้วยค่ะ ทีนี้มาดูสำหรับคนโสดกันบ้างนะคะ คุณเป็นยังไงบ้างคะ พลังงานหลักของคนโสดราศีเมษนะคะ คุณเป็นคนที่อบอุ่นค่ะ ใจดีรักเด็กแล้วก็รักครอบครัวด้วย ตอนนี้อยากจะมีครอบครัวแล้วนะคะ สิบถ้วยก็ต้องการคู่รักคู่ชีวิตอยากแต่งงาน อยากมีความสุขนั่นเองนะคะ The Love เข้ามาด้วย อยากมีใครสักคน แต่ไม่ใช่ใครก็ได้นะคะ ต้องการคู่ชีวิตนะคะ ที่ผ่านมาได้รับบทเรียนมากมายไปหมดเลยนะคะ คัดกรองทุกคนที่เข้ามาเลยค่ะ ยิ่งรู้มากก็เป็นกังวลมากนะคะ ไม่อยากจะเสี่ยงอะค่ะ แต่อยากจะไปแบบช้าๆ ช่วงนี้อาจจะโฟกัสแต่เรื่องของหน้าที่การงานการเงิน แล้วก็ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวคนที่อยู่รอบข้าง แต่ก็เปิดใจที่จะต้อนรับคนใหม่ๆ แต่ไปแบบช้าๆนั่นเองนะคะ Wheel of Fortune น่าจะมีคนคุยแล้วแหละนะคะ แต่ว่ารอดูอีกสักนิดนึงประมาณนี้ค่ะ เพิ่งจะแบบ เพิ่งจะ อกหักรักคุดมาสำหรับบางท่าน หรือบางท่านอาจ อาจจะยังที่ไม่พร้อมเปิดใจหรือว่า เอ่อ รู้สึกว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองประมาณนี้นะคะ ก็แบบ ชินแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ไปแบบช้าๆนะคะ ไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าแล้วในปักหลังของเดือนมิถุนายนนะคะ คนโสดราศีเมษจะมีแนวโน้มความรักเป็นไงบ้างคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาอีกไหมคะ ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทางทิศไหนคะ มีเสน่ห์แต่ค่อนข้างที่จะแบบเลือกหน่อยนะคะ เลือกคนที่จะเข้ามาประมาณนี้ค่ะ คัดกรองทุกคนเลยรู้ดีนะคะ มีบทเรียนก็ต้องระมัดระวังตัวอย่างเงี้ยค่ะ แต่ระวังได้แต่อย่าระแวงให้มากนักนะคะ มีเสน่ห์อะค่ะ แล้วก็ช่วงนี้คิดมากฟุ้งซ่านด้วย ไม่รู้ว่ารออะไร หรือไม่ก็มีคนที่อยู่ตรงหน้าอยู่แล้ว แต่ว่า เราก็ยัง ไม่พร้อมจะเปิดใจอะค่ะ คนที่จะเข้ามามีนกรกฎพิจิกนะคะ เป็นรักทางไกลได้ด้วย คนที่พยายามอยากจะพูดจะคุยกับคุณมากๆ มีเสน่ห์เป็นอาวุธมากเลยนะคะคนนี้ แล้วก็ เขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณจริงจังจริงใจอะค่ะ friendly ด้วยนะคะ อาจจะเข้ามามากกว่าสองคนหรือไม่ก็สองคนนะคะ ให้คุณกังวลใจ หรือไม่ก็บางท่านอาจจะเอาอดีตตัดสินกับปัจจุบันก็ได้นะคะ ก็เลยเหมือนกับ คุยได้แต่ว่าไปแบบช้าๆประมาณนี้ค่ะ เมษสิงห์ธนูได้ด้วยนะคะ หรือว่าคนที่เขาอายุน้อยกว่าคุณนะคะ เข้ามาแล้วทำให้ฟุ้งซ่าน ค่อนข้างที่จะแบบ มีคนคุยเยอะนะคะ รอคนที่ใช่คนเดียวเท่านั้น หรือบางท่านอาจจะเป็นคนเก่าเข้ามาทำให้หงุดหงิดใจได้ด้วยค่ะ ถ้า Wheel of Fortune เข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ มีคนเข้ามาเยียวยาหัวใจอย่างแน่นอน แต่ว่าใจคุณคุณของคุณนะคะ พร้อมที่จะให้โอกาสพวกเขาเมื่อไหร่นั่นเอง เจอด้วยความบังเอิญจากการเดินทางเพื่อนแนะนำรักทางไกล เป็นต่างชาติได้ด้วยนะคะ แต่คุณค่อนข้างที่จะอยู่ใน safe zone ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไปอย่างช้าๆนะคะ อย่าให้ความเคยชินทำให้เรากลัว แต่จงกลายเป็นวงกลมที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วเราอยู่ได้ด้วยตัวเอง คนที่เข้ามาเราก็เลยไม่รีบประมาณนี้ค่ะ เพราะเรามีความสุขนั่นเองนะคะ ไม่ใช่อยากจะต้องการใครเข้ามาเติมเต็มอะค่ะ แต่คุณมีความสุขและพร้อมที่จะเลือกให้ได้ดีที่สุดสมบูรณ์แบบที่สุดนั่นเองนะคะ ก็เป็นความรักที่ ที่ปลอดภัยอะค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดหน่อยนะคะ อีโก้หรือกำแพง หรือไม่ก็อาจจะเป็นความกังวลใจที่มากเกินไปอะค่ะ เราต้องอยู่กับความจริงแล้วก็ มองถึงปัญหาค่ะที่ผ่านมา หรือไม่ก็ปัจจุบันที่อยู่ในใจของเรา แล้วแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดนะคะ เลือกที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วก็เลือก สิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอะค่ะ อย่าให้อดีตมาตัดสินปัจจุบันหรือว่าความสับสนของตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ เริ่มต้นใหม่ค่ะ Take action มีโอกาสเจอรักแท้เนื้อคู่แล้วก็แต่งงานได้ด้วยค่ะ รักแรกพบนะคะ เป็นรักแท้ ใช่ค่ะ มีโอกาสแต่งงานด้วย ก็เป็นกำลังใจให้กับ ราศีเมษด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ